สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอยจากอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิวางแนวทางให้ตัวใดเพิ่นสิให้วิ่งรูดตัวใดมื้อนี้ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ที่อาจารย์เซียนซาอุให้เด่นไว้ สองกับแปด ฮานอยของเฮากับเข้าตัวเจาะตรงๆคือหกแปดเนาะค่ะ แล้วก็เลขวิ่งรูดของเฮากับเข้า ถืก เทิงสี่ เทียสี่ครั้งเนาะค่ะถ้าวิ่งรูดแปด พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เข้ามาเบิ่งก็คงสิเห็นเนาะค่ะคงสิรู้ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเข้า ทุกมื้อเนาะค่ะช่วงนี้ค่ะ นี่ค่ะคือฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุหมู่บ้านนี่ เพิ่นให้วิ่งรูดไว้ที่สองกับแปดค่ะ ตัวเจาะของเพิ่นเพิ่นก็ให้ ห้าแปดหกแปดเก้าแปด ฮานอยก็ออกหกแปดเนาะค่ะ สำหรับสองตัวของเพิ่นนี่สามตัวของเพิ่นนี่ก็พิษ ตัวที่สามเนาะค่ะ ฮานอยออกแปดหกแปด ของอาจารย์เซียนซาอุให้ไว้สี่หกแปดเนาะค่ะเกือบถืกสามตัวอีกแล้วเนาะค่ะ เมื่อนี้ก็มาเบิงมาตามกันต่อว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้แนวทางตัวใด พี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆแอดเดอร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
อ่า ทั้ง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อันนี้ประเทศต่างประเทศโอ้ยฮ้อนฮ้อนเป็นไงเนาะฝนตกบ่เนาะ
โอ้ยฝนตกก็แม่นเย็นคักเสมอนี่
นี่ สบายฝนตกมา ในไทยของไอ้ฝนเนาะ
ค่ะ
ใจ ตกเนาะนอนกันเย็นเยีย เป็นได้มันกันบ่เนาะมื้อนี้เนาะฮานอยเฮานี่ เขาสมุสมือแท้ฮานอยนี่แม่
ได้พอได้ซื้อ
เขากับเขาสายตรง
แม่น
วิ่งลูดกะ วิ่งลูดเนี่ยโอ้ได้หลายเติบเด้มื้อนี้ วิ่งลูดได้หลายเติบอยู่เด้มื้อนี้กันนะ
กันเล่นใจง่ายก็
สายตรงเนาะ
เล่นใจง่ายก็สิได้หลายอยู่ละอันนี้มันบ่กล้าเล่นใจง่าย
เอฟ ซี ก็คือจะมีผู้เขามาเบิ่งมาเนี่ย แตงได้เบิด บัดจะไปถามหานี่ ไปเป็นผู้ถือเพลงไปเบิ่งเองก็ได้ เอฟ ซี ก็ได้ โอ้ย แต่ผู้มาแขวงมันละ เพราะว่ากันละ เอา มาจดเลขเปลี่ยนเอาไว้เนาะของอื่นเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี จดเป็นตาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ผู้เขามาเบิ่งผู้เขาเบิ่งนี่ อ่ะ ไว้จดไว้ ฮานอยมื้อเกินวันที่แปด เนี่ย ถ้ามือหกกับสี่เด้อ เอฟ ซี เด้อหกสี่ วิ่งโลดหกกับ
วิ่งรูดหกกับสี่
สองตัว
สองตัว
สามเก้านะ เอฟ ซี สองตัวกัน โดดศูนย์หกสองหกสามหก
ศูนย์หกสองหกสามหก
หนึ่งสี่สองสี่สามสี่
หนึ่งสี่สองสี่สามสี่
สี่หกเจ็ดหกเก้าหกสี่หกหกเก้าหก
สี่หกเจ็ดหกเก้าหกค่ะ
เป็นสองตัวได้ เอฟ ซี เด้อกะ ยังเบิ่ง ชื่อนี่ละ มันอาจจะเป็นตัวกลับก็ได้ ชื่อนี่นะ
ค่ะ
สามตัวสามตัวจดสามตัวแล้วกันสามเก้าละสามตัวห้าชุดหกชุดเป็นละ สามตัวกระเบื้องว่าดีๆเอฟซีเขาสองตัวก็ได้ วันนี้เขาสองตัวอยู่ดอก อาจด เก้าสองสี่
เก้าสองสี่
เก้าหกแปดหนึ่งสี่เก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่
เก้าศูนย์หกแปดหนึ่งสี่
เก้าหกแปดหนึ่ง ห้าแปดสี่ เอาแปดห้าสี่ แปดห้าสี่
แปด ห้าสี
แปด่ห้าสี่ มีละตัวมันจะถือมือ สองตัว ศูนย์สองหก แปดสี่ศูนย์สามหกแปดสี่หก
ศูนย์ สามหก แปดสี่หก
นี่เป็นสามตัวเอฟซี สามตัวละตัวละบาทสองบาทก็จะ มันมาก ไม่เสียหลาย
ค่ะ
เอาย้ำบางอีกเนาะเรียนเท่ากับหกกับสี่มือนี่เนาะวิ่งรูด วิ่งรูดหกกับสี่ได้มือเด้อ ส่วนบน ล่างตรงตรง ศูนย์หกสองหก สามหก หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ สี่หกเจ็ดหกเก้าหก อันนี้เป็นสองตัว สามตัว
ค่ะ
เต็งโต๊ด เก้าสอง สี่ เก้าศูนย์หกแปดหนึ่งสี่ แปดห้าสี่ศูนย์สามหกแปดสี่หก เก้าสองสี่เก้าศูนย์หก แปดหนึ่งสี่ แปดห้าสี่ ศูนย์สามหก แปดสี่หก มื้อนี้เลขก็ใครอยู่ได้มื้อนี้งามอยู่ได้เลขสามตัว เอฟ ซี เอ้ยมือ นี่ก็ มัก ลักซี่นี่ละมื้อนี่ มันสิบ่ เป็นหาซีสองตัวบ่ได้ลงหาซีเลยเดียว ระวังตัวเดียวนี่ละ ระวังแต่หาซีตั้งมือนี่แต่ว่าวิ่งรูดเขาบ่พลาดดอกรุดบ่มีรุด โอเคอยู่เลย มันกันที่ดอกมือนี่ อืม เอฟ ซี อ่ะ จักว่าได้บ่ได้เนาะบ่คอมเมนต์ก็มาบอกเนาะ
แม่น
อืม
เอาทวนให้เพิ่นฟังอีกรอบสุดท้าย อาจารย์ ได้เวลาเขาเจ้าสลาบ่
อ่า เออสลาแล้วสลาแล้วเดี๋ยว
ทวนให้
กะ
เอฟ ซี เฮาฟังอีก
กะวิ่งรูดกะหกกับสี่ วิ่งรูดหกสี่ อ่าตัวสองตัวหกสองหกสามหก หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ สี่หกเจ็ดหกหกเก้า สามตัวเก้าสองสี่เก้าศูนย์หกแปดหนึ่งสี่ แปดห้าสี่ศูนย์สามหกแปดสี่หกเนี่ย เอฟ ซี มักกระจัดกัดกระพาน มันก็เขามาหลายมือแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สิเป็นอาทิตย์เราเนี่ยแต่เขามานี่ฮานอย กินเป็นปีได้ฮานอยเชี่ยวเศร้าเลย ผู้ติดตามเลย ด้วยกันปังปังหมดนาทีก็ ไว้ทางอื่นนะได้เสียว
คันวิ่ง
รวยรวย
คันวิ่งรูดนี่ คือมือนี่นี่
รวย
ได้ว่าหน่อยแล้ว
รวยระดับเซียนเพิ่นเล่นเพิ่นบ่ต้องห่วงแล้วได้ หมื่นเป็นแสนพุ่นเนาะ เซียนเพิ่น
ค่ะ
เล่นมันบ่หลายตัวเลยสำนีใหญ่เอ้ยนี่อ่ะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันห้า สี่พันห้าตรงๆนี่ ได้เท่าไรละห้าร้อยสองตัวได้หลายบาทอยู่ดี เขาตรงๆเนาะ
ค่ะ
จะมืออื่นก็แล้วก็ตัวกลับเด้อ เอฟ ซี ระวังตัวกลับ ตรงนี้ จัดเลขตองมากินพร้อม
ค่ะถ้า
เอาท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี มีสุขมีลาภกันทุกผู้ทุกคนมืออื่นเฮาเนี่ย เมื่อวัน แต่ละวันศุกร์บ่
แม่น
ถ้าพัฒนาจะค่อยมาลุ้นกันเนาะ
ค่ะ
ค่อยมาลุ้นกัน ให้สุขๆทุกผู้ทุกคนเด้ออยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มี ให้ใส่มาใส่กายตลอดปลอดภัยเด้อไประมัดระวังเด้อ ขับรถขับลากอะไร เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเอาค่อยโชคดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ก็ขอให้อาจารย์เซียนซาอุ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้ เงินใช้บ่อึดบ่อยากเด้ออาจารย์เซียนซาอุก็ได้ ค่ะท้ายคลิปนี้แอดก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง สุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ